สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเฟิร์นค่ะ
โฟครับ
วันนี้นะคะเฟิร์นกับโฟกจะมารีวิวขนมญี่ปุ่นนะคะ แบบทำเอง
เวลานอก
เหมือนขนมปุยฝ้ายเลยอ่ะ
อย่าเพิ่ง
มันคืออะไร มันคือหนอน
ไม่ใช่ โอ้
ขนมหนอนญี่ปุ่นสามสี
โอ้ย
อันนี้นะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ไม่ใช่
เดี๋ยวเราจะมาลองทำเลยนะคะ
โอ้ ยทำ
วิธีทำก็อยู่ข้างหลังค่ะ ตรง
ถ้าทำพลาดอย่าโทษกันนะ อย่าโกรธกันนะคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยทำ
ไม่เคยทำจริงนะ
นะคะ คือของที่มีอยู่ข้างในทั้งหมด
มาโฟกตัดอันนี้ให้ละกัน
โอเค มา แข็งมากเลย
โอ้มันคืออะไรเนี่ยมันเหมือนหม้ออบเลยครับ หม้ออบหรือเปล่า
มันทำอย่างนี้
เป็นหม้อร่อนหรือเปล่าครับ หม้อร่อน
มางั้นเราจะใส่น้ำในนี้นะคะ
ใช่ วิธีทำนะครับก็
ใส่น้ำ
เดี๋ยวเรา
ใส่ผงสีชมพูนะคะ
ซูมเข้าไปอีกนิดนึงซูมเข้าไปอีกนิดนึงจะได้เห็นชัดๆนะ ดูกันยังห่างไกลอยู่ ละครับ อันนี้เป็นผงสีชมพูนะครับ แล้วก็ใส่น้ำได้ไหม
2ถ้วยตวงนะคะ
2 ถ้วยตวงนะครับน้องโฟกเตรียมมาให้แล้วนะครับ
นี่มาแล้วโอ้ย หก
โอ้ แล้วก็อีก1ถ้วยตวง มันจะออกมาเป็นยังไงนั้นนะครับ ยังลังเลที่จะเห็นเลยไม่รู้ว่าเป็นยังไง
แล้วเราก็คนค่ะ
โอ้โหน่ากินอ่ะ
ยังทำไม่เสร็จเลยโฟกน่ากินแหละ
เอา <laughs> ก็มันกินหอมอ่ะ ออกสตรอเบอรี่
จริงเหรอไม่ได้กินเลยอ่ะ
จริง เจฟเฟิร์นเป็น
วัส
ใช่ ตามนั้น ใส่เพิ่มไหม
ไม่ใส่เพิ่ม
โหดู ฟูฟูนะ ในความรู้สึกที่เพื่อนๆในกล้องเห็นนะครับ ในกล้องเห็นนะครับว่ามันจะเหมือนกับเนื้อมันเป็นยังไงลูกฟูฟูฟ่องฟ่องเนาะ
นี่ นุ่มๆ
นุ่มๆนะครับ โอ้ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปครับทำยังไงเอ
เดี๋ย่วเราต้องคนให้มันเข้ากันก่อน
ย ต้องคนให้มันทั่วกันหน่อยนะครับ
แล้วก็ต้องวางอันนี้ลงไปนะคะ วางลงไปเลย
กดกดกด
วางหรือต้องกด
กดลงไปด้วย
วางแล้วก็เทผงก่อน
แล้วค่อยกดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องผสมน้ำเหรอครับ
ไม่ต้อง อุ้ย
ซึ่งผงในแต่ละช่องจะเป็นแต่ละสีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คนละสีเลยอ่ะ
เฟิร์นผิดด้านลูก ถูกด้านแล้วลูก เสร็จแล้วนะครับก็
<laughs>
สีเหลืองนะ
ผงสีเหลืองสีโอ้ แต่ละสีไม่เหมือนกันทั้งนั้นเลย
มีกลิ่นที่แบบแปลกๆมากเลยนะ
ไม่ต้องใส่น้ำหรอ
เสร็จแล้วครับก็กดเพื่อให้ข้างล่างมันฟูขึ้นมาข้างบนครับ นี่ครับมันฟุดขึ้นมาจากที่น้องเฟิร์นเห็นนะกดเข้าไปนะครับ
โอ้ ยโอ้โห
นี่กด
โอ้โหน่ากินอ่ะ
มันต้องตัดขอบขอบออกก่อน แต่ไม่เป็นไร
ในกล้องเห็นไหมครับว่าเป็นหนอนขึ้นมาครับ มันเป็นหนอนฟูฟู
หนอนฟูฟู
หนอนฟูฟ
เดี๋ยวเราจะตัดออกก่อนนะคะ
ู
ด้านข้างเพราะมันเกะกะ
จากที่เพื่อนๆเห็นในกล้องนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นลักษณะของการฟูของตัวสิ่งที่เราทำไว้ตั้งแต่ตอนแรกที่มันเป็นอะไรนั้นเฟิร์นมันเป็นฟูฟูฟองฟองเนาะ
โห
แล้วก็ผงที่เราใส่เข้าไปเป็น3สีเลยครับ
ใช่
เห็นชัดๆเลยครับ สีมันเห็นมันชัดมากเลยนะ
ใช
ซึ่งเดี๋
โอ้
่
ยวน้องเฟิร์นจะพิสูจน์กลิ่นนะครับ
ด้วยการกิน
นี่ มันมี3กลิ่นนะคะ
กลิ่นไม่เหมือนกันด้วยกันทั้ง3ชนิดเลยนะโอ้โห
กินเมลอนกินเมลอน
โฟกถืออันนี้ให้หน่อยเดี๋ยวเจ๊
เหมือนกลิ่นมะนาวกลิ่นอะไรโอ้แบบหอมๆทั้งนั้นเลยครับสุดยอดเลย
ใช่
มีอันนึงกินน้ำเปล่า
สามสีนะจากผงขาวๆนะครับผงขาวๆที่เราเห็นตอนแรก ตีแล้วฟูๆโดนในตัวนี้กดขึ้นมามาโดนผงด้านบนเปลี่ยนสีเลย
แล้วก็
โอ้โหนะเป็นหนอนเปลี่ยนสีปุ๊บปุ๊บเป็นก้อนๆหนูดูแล้วมัน
นี่
คนญี่ปุ่นนี่น่าอัศจรรย์มากเลยครับนะครับก็มีเขาเขียนไว้สีเขียวคือเมลอนครับสีเหลืองคือสับปะรด
อัศจรรย์
ส่วนสีฟ้านั้นเขาเขียนเหมือนน้ำโซดาครับ
คือน้ำเปล่า น้ำเปล่าหรือเปล่า
โห สีฟ้านะคะ มันก็เป็น
ไหน
หวานหวานแล้วก็ซ่าๆนิดหน่อย
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะครับโอ้โหเราเห็นชัดๆแล้ว
นี่
ใช่อีกทีนะครับโอ้โหดูครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะ
เหมือนหนอนเลยอ่ะ
ผุดขึ้นมาจากไอตัว เราดูเราตอนนี้มันมีรูไหมไม่มีหรือข้างล่างมันหมดหรือยัง
ข้างล่างมีรูอยู่
ลองดึงขึ้นมาดูนะครับแล้วเราจะใช้ช้อนที่เรามีอยู่นะ
อยากไหม
อ๋อ
โอ้ยยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่เดี๋ยว
นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จัดการของเราเดี๋ยวเราซูมออกแล้วกัน แล้วนะครับน้องโฟกกับเฟิร์นก็ได้หนอนเต็มตะกร้าหรืออะไรเต็มจานนะครับนะโชว์ให้เพื่อนดูอีกทีไหมได้หนอนเต็มจานเฟิร์นเอาส่วนที่เหลือมาคลุกนะครับได้หลายสีเป็นสีรุ้ง อ๋อนะครับ
อร่อยอ่ะ
ชูให้เพื่อนดูหน่อยครับโอ้นี่ครับโอ้ยนะจากผงขาวๆฟูๆนะครับโดน
เป็นรสโลก
เป็นรสเลมอนนะครับเป็นรสสับปะรดบ้างล่ะโอ้เป็นไงบ้างเอาให้เพื่อนดูยังอันนี้คือ
โอ้โห รส ของหนูเป็นรสมือเจเฟิร์น
นะ น้องโฟกกินอะไรไม่เห็นเพื่อนเพื่อนไม่เห็นเลยน้องสองคนกินอะไรกัน
นี่หนอน หนอนหนอน หนอน
นี
เอ้ย่
นะครับก็คือสิ่งที่ได้นั่นเองนะครับโอ้โห สองคนกินหนอนฟูๆอยู่ครับ มันคือหนอนอะไร
โอ้หนอนตก
หนอนเขียว
หนอนเขียวกับหนอนฟ้านะครับรสชาติเป็นยังไงเพื่อนๆยังไม่ได้ยินเลยครับน้องๆกินแล้วเงียบกันเลย
มันหวานหวานอ่ะ
<laughs> มีกลิ่น
เดี๋ยวเฟิร์นจะชิม
อันเนี้ยออกรส
เมลอนครับของเฟิร์นสีเขียวเมลอน
โห
มีกลิ่นเมลอนขึ้นมาเลยไหม
มีกลิ่นเมลอนแล้วก็ชุ่มคอมากๆเลยนะคะ
โฟกครับโฟกกินสับปะรดเลยสีเหลือง
เฮ้ยมันออกรสสับปะรดน่ะ
โอ้โห ตอนนี้ปัญหามันอยู่ที่สีฟ้าแล้วครับสีฟ้ามันน่าจะเป็นโซดาปัญหามันคือเรารสชาติมันจะเป็นยังไง
มันออกเปรี้ยวๆอ่ะ
มันซ่าๆเมื่อกี้แอบกินแล้ว
ซาซ่าจริงเหรอ
หวานๆซ่า
จากฟองแบบเดียวกันพอผ่านผงที่ไม่เหมือนกันออกมาคนละสี
ไม่หวาน หวานหวานซ่าๆจริง
เหรอฮะ
ๆอร่อยอ่ะ
โอ้โห เพื่อนดูใกล้ๆครับสีฟ้าครับ
อร่อย ฝาผงสีฟ้า
ข้างในมันก็นุ่มๆนะคะ
โอ้โห
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่ใช่ละอันนี้มั่วละ
อร่อย
จริงกรอบนอกนุ่ม
<laughs> กรอบด้วยเหรอ เอ๊ะโอ้
เนี่ยเคี้ยวดังกรุบกรุบเนี่ยกรอบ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 
<laughs> โอ้ก็ถือว่าเป็นขนมที่น่าสนใจแปลกมากเลยนะครับลองดูจากหน้าซองนะน้องเฟิร์นจะให้ดูหน้าซองชัดๆนะก็คือพอเราผสมฟองฟูๆแล้วก็เรากดตัวนี้ลงไปมันก็จะผ่านรูที่เราเห็นตรงเป็นเหมือนตะแกรงนะ
Oh no! เราจะกิน
พอผุดขึ้นมาบนตัวผงสีขาวๆข้างบนเปลี่ยนสีไปเลยแล้วรสชาติก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ
ใช่ตอนแรกไม่คิดว่า
โอ
จะทำได้เลย
้ เราจะเรียกมันว่าอะไรดี
ตอนแรกโฟกแอบชิมมามันจะเป็นรสนม
ขนม
มันเรียกว่า
หนอนหลากสีเหรอ
ขนมมหัศจรรย์
<laughs> นะโ
ไม่โฟกจะเหมาโค้กให้หมดเลย
อ้ยนะครับโฟกชอบมากนะครับ
อร่อย
ก็ขนมกับเด็กๆก็เป็นของคู่กันเวลาทานแล้วก็ต้องระวังพวกหกนะแปรงฟันแล้วก็หก
แปรงฟัน
เนาะขนมเราอยู่ด้วยกันตลอดเราเป็นเพื่อนรักกัน
ตามพื้น แล้วสังเกตว่าเขาจะอ้วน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 
มีแต่อ้วนขึ้น
<laughs> นะครับอ้วนกันหมดเลยนะ
งั้นผลไม้เป็นเพื่อนไกลตัวเรา
เฮ้ยไม่ได้ผลไม้ก็ต้องกินเนาะน้องก็ต้องกิน
งั้นผลไม้เป็นเพื่อนกลางตัวเรา
นะครับกินผักกินผลไม้ด้วยนะครับมีวิตามินนะ
โหอร่อยชุ่มคอเลยอ่ะ
เดี๋ยวคงจะต้องโอ้โห เริ่มจะหมดแล้วอะครับโอ
ยังเหลืออีกเยอะเล้ย
ยเหรอ <laughs> เห็นตักกันไม่หยุดอีกคนนึงก็หยิบใหญ่ครับอีกคนนึงก็ตักครับโอ้โหสุดยอดเลยครับ
มันอร่อยจริงๆป๊าป๊าต้องลองชิม ช้อนจะมาตูม
โอ้ เป็นกระทาแม่มดเลยสีดา
เป็นทอ
เป็นหนอนเลย
นอนนะแล้วคือมันปูดขึ้นมาเอง ก็ถือว่านะโอ้โหโฟกกินหก
ตอนแรกนึกว่าจะตักให้ป๊าป๊า
<laughs> น้องโฟกกินแล้วหกด้วยไม่ใช่หรอ ที่ดูคือหกกับมดขึ้นแน่เลยห้องถ่าย
ป๊าป๊าลองชิมอ่ะ
ขอบคุณครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ย
อร่อย เย็นเลยอะ
มีเย็นด้วยเหรอสับปะรดแท้ๆแล้วเย็นได้ไง
แช่ตู้เย็นมา
มันออกเย็นเย็น
น้องเฟิร์นครับก่อนที่โฟกจะเลอะเทอะไปกว่านี้คิดว่าเราคงลาคลิปก่อนดีกว่าน้องโฟกเลอะ สุดๆนะครับก็วันนี้อร่อยแล้วก็สนุกนะครับแปลกมากนะแปลกมาก
ใช่ไม่คิดว่ามันจะได้แบบนี้
อร่อยมา
นะครับโอเคงั้นคงต้องลาแล้วครับลาเพื่อนๆไปลิ้นโฟกเป็นสีเขียวเลย
ก
ไหนอ้าปากดิ เขียวนิดหน่อย
อาฮะ
<laughs> ไม่ใช่แล้วลูก
ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ให้เฟิร์นกับโฟล์คด้วยนะคะ
กดกิน
ฝากดูช่องเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลย
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe
บ๊ายบาย
ให้เพื่อนๆมา subscribe ห้องเราเยอะๆนะครับจะได้มีคนมาดูเราเยอะๆเราจะได้มีกำลังใจทำต่อนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
บาย สวัสดีค่ะ
เราจะได้มีกำลังใจอร่อย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อร่อย